สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้เฮาก็มาที่ ลำห้วยขะยุงนะครับมื้อนี้มาหาปลากดนะครับมาล่าปลากดนะครับ เมื่อนี้มาตะเว้นนะครับ มาเล่นกลางเว้นเบิ่งนะครับสภาพน้ำก็สวยงามครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งน้ำครับ น้ำขึ้นจากเก่า ขึ้นจากเก่าหลายนะครับ น้ำสวยงามเลยครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ขึ้นสูงแห้งขึ้นสูงแห้งครับ น้ำขึ้นสูงมากเลยครับ สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวจะลองเล่นเบิ้งนะครับ ว่าจะเป็นจังไหนนะครับเมื่อนี้น้ำน้ำไหลทั้งสายเลยครับเมื่อนี้ ลงลงข้างล่างก็ได้ครับแล้วก็ขึ้นเทิงก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นเบิ้งก่อนนะครับ น้ำสวยครับเมื่อนี้ เล่นได้ทั้งทั้งเล่นได้ทั้งข้างล่างข้างบนครับเมื่อนี้ เดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อย ครับมากับทีมงานครับ ท่าน น้ำหมวดสมศักดิ์
สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์พบครับ
จารย์ทลา
อาจารย์ถลานี่ครับ พี่อีทเหมือนเดิมบางอีท เน่งหมูหันเหมือนเดิมครับสายัน เจ้าเก่าเจ้าเดิม แล้วก็ คุณพี่สำเนาครับนุ่น กำลังไหว้พ่อปู่แม่ย่าครับ เฮามาทางไกลนะครับเฮาต้อง มีสัมมาคารวะนะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมือง ขอให้ลูกหลานมันหมานสู่ผู้สุคน ปกปักรักษาลูกหลานสู่ผู้สุคนครับ ครับผู้กองกำลังไหว้เจ้าที่เจ้าทางครับ
ให้ความรักษาลูกหลาน ไปยาคาให้ของลงน้ำลงใน ตลอดปลอดภัยทุกคน หาอยู่หากินเนาะ
โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตขนของครับพี่น้อง เมื่อนี้ เล่นกันยาวๆครับน้ำสวยๆครับเมื่อนี้น้ำทางดีครับเดินทั้งสายครับวันนี้น้ำเดินทั้งสาย
อย่าส่วงอย่าตื่นเด้อ
ครับ โอเคครับขออนุญาตขนของครับ ลงเรือเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องกำลังจะออกเดินทางกัน กำลังแต่งของครับ โอ้ฟ้าหมวด
อันนี้ของเจ้าที่เจ้าทางเหรอครับ
เจ้าที่เจ้าทาง
อันนี้เจ้าที่เจ้าทางครับเจ้าที่เจ้าทาง
นี่โอเคครับ
เออว้าย
พี่น้อง เสียบทองเจ้าเจ้าครับ เอาติดตามผลงานครับติดตามชมผลงานครับติดตามชมผลงานว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่น้อง มีอาการครับ หมายแรกครับ
วัดเลย
โอ้โหครับมีกระดิกมีกระดิก
มาไปแล้ว
มีกระดิกครับดึงเอาจันถือกล้องให้หน่อย โอ้กระดิกกระดิก เดี๋ยวเช็คดูนะครับเช็คดูนะ
โดนบ่
อยู่แน่นอนครับมาเลยครับปลาตัวแรกครับ ปลากดตัวแรกครับพี่น้องครับ นี่ ปลาตัวแรกครับสวยๆครับสวยๆครับเอาติดตามต่อไปครับพี่น้องค่ำขึ้นนี่ โอเคครับ โอ้โหโดนเหมือนกันครับเอาผู้กองผู้กองถ่ายให้หน่อย
อ๋อ อ๋อ
สองคันครับ
เอาจานครับว่าโดนครับ
สองคันครับพี่น้อง นี่
อืมไป
นี่โอ้โห ใจงามๆครับใจงามๆสุดยอดเลยครับ
หันมาหน่อยครับ เอางามเลยครับอ่ะ
เออโอเคครับ ไม้สวยๆไม้งามๆครับพี่น้อง น้ำไหลงามๆเลยครับ กำลังเก็บเตรียมไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ไม้สวยๆเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ได้สี่โตแล้วครับ สวยๆงาม เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆ กำลัง เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ กับทีมงานครับ ลำนี้สาม ขึ้นข้างบน สามเหมือนกันครับ ตอนนี้แยกกันไปนะครับ นี่ครับ สวยๆเลย น้ำสวยๆครับ อ่ะเก็บไปเรื่อยๆครับติดตามต่อไป จานหนึ่งหมูหัน น้ำหมวด
อ้าวทีมงานนี้เป่าเหรอ เซตเซต
ตามหาตัวไปเรื่อยครับ โอ้ยน้ำงามๆครับพี่น้องไม้นี่ จานพบเป็นยังไงครับ
อ่าเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆวะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้
อ้าว
โดนบ่ครับโอ้ยมาแล้วครับนี่
อ้าวมาครับมาแล้ว
มาแล้วครับกองจัดขึ้นแล้วครับ ไซส์งามๆครับนี่ <laughs> โอเคครับติดตามต่อไปครับ น้ำหมวดสมศักดิ์จัดแล้วครับนนครับอยู่ไกลๆ โอ้ยไส้งามเลย ฝีมือครับนน เนินอยู่ฝั่งนู้นครับ เอาติดตามต่อไปครับพี่น้อง น้ำหมวดเป็นไง
สอง สามของใหญ่
รุดป่ะครับ ลงไปเรื่อยครับ เรื่อยๆครับ
เลือด
จานพบเป็นไง
เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ แต่น้ำแรงครับช่วงนี้ยังหัวเอ่อยังยังไม่มืดเท่าไหร่ก็ไปเรื่อยไปเรื่อย
ยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับ ยังหัวค่ำอยู่ครับ
ครับผม
อืดกว่า
เอา ผู้กองโดนแล้วครับ โอ้โห มาเลยครับไหนยกโชว์หน่อย นี่
อาจารย์บอกว่าคันมันหักไปไหนวะ
ครับนี่
คัน
ตอนนี้ก็กำลังจะล่องขึ้นไปนะครับหน้าฝายนะครับ เออเดี๋ยวมันไม่เห็นทางนะครับก่อนครับ น้ำแรงมากนะครับ
น้ำแรงครับวันนี้น้ำแรง
แรงมากครับ
หมายสวยๆครับ ห้วยขยุงน้ำแรงมากเลยครับตอนนี้ ลงไม้ครับ หมายสวยๆครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าจะเป็นยังไงแต่น้ำแรงมากๆเลย โอเคครับ ขับเรือมาประมาณสามสิบนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันฮอด ต้นฝายนะครับ ก็ประมาณค่ำครับค่ำพอดีครับถึงจะถึงครับ อาจารย์เน่ง สุดยอดเลยครับ ใกล้จะฮอดแล้วละครับอีกประมาณ ยี่สิบนาทีน่าจะถึงครับ น้ำแห้งครับ เทิงเขาพ่วงกันสองลำน้ำครับ ก็เลยน้ำหนักเพิ่มมาอีก ครับ น้ำแห้งครับ เบิ่งน้ำเลยครับพี่น้องหมายสวยๆครับแคบๆครับ หมายสวยๆแคบๆครับ เอาอีกลำหนึ่ง จอดปั๊มครับลำหนึ่งจอดปั๊ม จอดปั๊มน้ำมันครับลำนี้จอดปั๊มน้ำมัน น้ำมันเบิด เป็นหยังก่อ เอาน้ำมัน เครื่องดับนะครับอีกลำเดี๋ยว ดูช่วยกันก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับขับเรือมา หนึ่งชั่วโมงเต็มเต็ม ชั่วโมงกว่าๆครับ ถึงพิกัดฝายน้ำล้นแล้ว เพิ่งมาหอดกับลงเยอะเลยนะครับ
อืมเป็นเฮ็ด
โอ้มีอาการครับมีอาการ
เอาเอาเอาเปให้ไปเสียบคอคาง
มีอาการครับพี่น้องมีอาการครับ
แบบไหน
เอาให้เปให้เสียบเอาดำนั่นสิ
ย่ำย่ำหมอจับหมอจับไง โมแมนเด้
มีตอดครับมีตอด เพิ่งมาจอดครับ นี่นะครับเดี๋ยวชมกันเรื่อยๆที่เป็นจังไหนเป็นไงครับฝั่งนู้น โอ้ยฝั่งนี้เป็นยังไงบ้าง
เอ้าเขาแล้ว หืม
โอ้จานโดนเหรอ
โอ้โห
โดนปลาบ่
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
โอ้ โอ
เอาละครับมาแล้วครับ
้ยห้วยขยุงครับห้วยขยุง
โอ้โห
ปลากดห้วยขยุงครับ
สวยครับสวย
ใสสวยๆครับโอเคครับ
สวยครับสวย
จานพบโดนปลาครับ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ ถึงยังงอ
ถึงง่าไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าดึงอย่าเฝ้าดึง ไงไง เดี๋ยวอย่าเพิ่งดึง เอาถือไว้
ถือแล้วเอาถือเลย
ดูดยัง
มา มาแล้วครับ
มาเลยครับจานพบครับโอ้โห super big นี่
ยกเลยครับ
นี่ ไซส์งามๆครับ
ยกครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ธรรมนูญสาวครับ
ติดตามต่อไป
โอ้โหใครอึ้ง แม่ง ไม่มาเลย มันไม่มาครับ มันติดครับ แต่ตัวยัง รุดหรอ
โอ้หลุดเนาะ
โอ้ยังอยู่อยู่ ยังอยู่อยู่ อุ้ย
เอาถือยันมาผู้กอง
เอาค่อยๆสาว
พอแล้วเลื่อนลงไปเอา
บ่บ่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสิปล่อยเรือเด้อ
ค่อยๆดึงก่อน อย่าไม่ขาดได้ตัวใหญ่เลย
เฮ็ดจั่งใดวะ
เอาเอาไป
เอาจับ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 
ออกแล้ว
อ่า
มาแล้วครับ
ตัวสวยอยู่
จานพบ
สวยไหมนี่สวยไหมนี่
มาแล้วครับ
สวยไหมครับ สวยครับ
โอ้ย ตัวสวยๆอีกแล้วครับ
สวยครับ
เอา เอาเอาตะกร้าวางกับพื้นซะ
นี่ สุดยอดครับสุดยอดครับ ผู้กองจัดขึ้นอีกแล้วครับ ไหนไหนผู้กอง โอ้ยตัวแบบงามครับพี่น้อง ใส่งามๆเลยครับ โอเคครับโอเคครับ จานพบจัดขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ใส่งามๆครับ ปรากฏครับปรากฏ โอเคครับติดตามต่อไป มานะครับจานตีพบจัดขึ้นอีกแล้วครับ โอ้โหใส่งามๆครับใส่งามๆ ติดตามต่อไปครับ
จับ
จานตีพบจานถลาครับจัดอีกแล้วครับ
ใช้ยาเขาถลาครับ
ครับ
ถลาไปทุกที่
ใส่งามๆครับคุณโอ
ถลาไป้ทุกที่ครับ
สวยๆครับไหนครับยกโชว์หน่อยจาน โอ้ยใส่งามๆครับ ปรากฏหวยขยุ่งครับโอเคครับติดตามต่อไปครับ
มาครับอีกตัวหนึ่งครับ
โดนจนได้โดนจนได้เดี๋ยวขออนุญาตไต่ไฟก่อนนะครับ
ธรรมนูญครับ
นี่
ตัวสวยครับสวย
ตัวสวยครับขออนุญาตใช้สวิงนะครับ เอายกเลยดีกว่า
ยกเลยครับ อย่าดูนะครับ
นี่ครับโอ้ยปรากฏไซส์สวยๆครับพี่น้อง
อืมดูครับ
สุดยอดเลยครับ โอเคครับขอบคุณครับ มาอีกแล้วครับอุ้ย อุ้ย มาอีกแล้วครับ
เนี่ยตักบอกเออเอานะฮะ
นี่
นี่ตัวนี้แหละตี มันตามครับ
ไซส์สวยๆครับไซส์สวยๆครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับไซส์สวยๆครับ
ตามตาม
ดูครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆครับปลากด ไซส์งามๆเลยครับ โอเคครับ เอา
โอ้ย
จานพบจัดแล้วครับ
ไซส์สวยครับไซส์สวย
โอ้ยโดนครับโดน โดนครับผู้ชม โดนครับ มาแล้วครับ เอ้ย ปลากดใหญ่ครับปรากฏใหญ่ ไซส์งามๆเลยครับนี่
ยกมาพี่ยกมาพี่
นี่ไซส์งามๆเลยครับ
เทียบแขนหน่อยเทียบแขนหน่อย
โอ้ย คุณ ใส่บงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ไซส์งามๆเลยครับ ปลากดไซส์สวยครับ ห้วยขยุง
มันออก
เอ้ย
ออกน้ำแล้ว แต่ก็
จัดขึ้นอีกแล้วครับผู้กองจัดขึ้นมาอีกแล้วหนึ่งตัว ไซส์งามๆครับ เอาชมกันเรื่อยๆครับ
ใหญ่โอเคโอเค
มาแล้วครับ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แต่ก็โอเค
มาแล้วครับจานพบมาอีกตัวครับ ไซส์สวยครับอุ้ยปลากดใหญ่ สุดยอดครับ มาเลยครับมาเลยครับ โอ้โห ไซส์งามๆห้วยขยุงครับไซส์งามๆนี่
ใหม่เลยครับใหม่เลยครับ เทียบแขนนะครับเทียบแขนหน่อย
ไซส์งามๆครับนี่
อืม
โอเคครับ มาอีกแล้วครับ พี่น้องครับ มาอีกแล้วไซส์งามๆครับ ปรากฏไซส์สวยครับ นี่ ห้วยขยุงไม่มีเหงาสดใสเสมอ นี่ สุดยอดเลยครับพี่น้องโอ้ย
มาครับมาครับคันอ่อน
ของหางเรือเด้อครับขันบ่ฟ้าวงัดออก
คันอ่อนๆครับ
ของหางเรือเด้อ
คันอ่อนครับ ของมันของ
โดนนะครับ บอยู่เนี่ยของเดียวก็ยังว่า
ของอีหวี โอ้หล่นแล้ว
มาแล้วครับ
โอ้ยหาไม่อยู่ดอกเลย
โอ้ยจานพบครับ ใสสวยไหมจานใสงามๆครับใสงามๆ
อืม พอได้พอได้พอได้โอ้ยปล่อยเลยว่าปล่อยบักไก่เองดิ
แล้วครับพี่น้อง
เอาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วครับ
ครับตอนนี้ธรรมนูญกำลังทำงานครับ
โอ้ย ปรากฏครับ ห้วยขยงครับโอ้ยใสงามๆ
ธรรมนูญกำลังทำงาน
นี่ครับ
โอเคโอเคโอเค
ห้วยขยงครับใสงามๆครับ
โอ้โหน้ำแตกซะแตกไส้เลยครับ
โอเคครับ
ช่วงนี้
เอางัดเอง ถ่ายเองเลยครับทีนี้
นะ
มาครับโอ้จานรบกวนหน่อยนะครับ มาแล้วครับ นี่ โอ้ยใส่งามๆอีกแล้วครับพี่น้อง
สวยครับสวย
สวยอีกแล้วครับโอเคครับติดตามต่อไปครับอีกแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้
ของครับ มาแล้วครับ
โอ้
มาแล้วครับ
ระวังสายผู้กอง
โอ้
สาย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 หลุดหลุดจับเข้ามาก่อน
ใส่สวยๆครับ เดี๋ยวนะครับกดให้ครับ แล้วครับพี่น้องครับ อ่า โดนอีกแล้วครับ สั่นเนี่ยเลยครับ เพราะว่าถ่ายเองครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
เออถ่ายเป็นคลิป
ไซส์งามๆครับไซส์งามๆโอเคครับ
อืม
โดนอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ โดนอีกแล้วครับ ปรากฏไซส์งามๆครับนี่ โอเคครับ โดนแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ มาอีกแล้วไซส์งามๆ โอเคครับ ไหนครับยกโชว์หน่อย
น้อยๆครับน้อย
ตอนนี้ก็เวลา สี่ทุ่มแล้วนะครับ กำลังจะ ทำกับข้าวครับเมนูง่ายๆก็คือ
ๆโอ้ย
ต้มมาม่า
น้ำหาตะกัวคนเนื้อบาดนี่เฮียลงอีก
นี่ครับ
มันเป็นยังไง
ต้มมาม่านะครับเมนูง่ายๆ ข้างหม้อทั้งเรือเลยครับนี่ครับ ผูกเรือติดกัน
แจกไปยาสูบไป
ข้างหม้อบนเรือเลยครับ มาเลยครับกินข้าวน้ำกันครับ ผู้กองก็จัดต่อเนื่องครับนี่ครับ
ยกเลยครับ
โดนแล้วครับอาจารย์พบครับ
ยกเลยครับ โอ้ยโอ้โห
โอ้ ย ใส่งามๆครับ ยกโชว์หน่อยอาจารย์ โอ้โหครับโอเคครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าครับผม บรรยากาศฝนตกลิ้นครับ ทีมงานก็กำลังเก็บของนะครับหลังจากที่เมื่อคืน ฝนตกทั้งคืนครับ นี่ครับร่วมด้วยช่วยกันครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งคันครับ
เนี่ยมันไปอยู่หลัง ข้างหลัง
เหลือคันสุดท้ายครับ ฝนตกทั้งคืนครับป่าก็พ่อได้อยู่ครับก็ เดี๋ยวรอชม ผลงานอยู่ที่บ้านนะครับ บรรยากาศฝนตกลิ้นครับตอนนี้ เอาห้าสี่สามสอง
เออ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผลงานเมื่อคืน เดินทางมาแล้วครับ อีกหนึ่ง
ไม่พูดแรงๆ เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาไหมห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ มาชมผลงานนะครับ เช้าแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ฝน เต็มที่เลยครับ
เพิ่งมาถึงบ้าน
เพิ่งมาถึงครับ สว่างคาตาครับในตัวช่วงตีสองนี่เองครับ
โอ้ตกช่วงที่สอง
ดูผลงานครับ
ได้เยอะไหมครับ
ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ตัวสวยครับ
โอ้โห ผลงานปลาครับ
ตัวสวยอยู่ ตัวสวยอยู่
นี่ สุดยอดครับ
ตัวสวยอยู่ครับ ตัวสวยอยู่
ไหน จับให้ พี่น้องเราดูหน่อย โอ้ตัวสวยๆเลยครับ สุดยอดเลย
ครับ
ขาดหลุดกี่ตัว
ขาดประมาณสี่ตัวครับ
โอ้โห นี่ครับใส่ปลา ผลงานครับ
ก็ปีโก้
โอเคครับ ก็พอพอได้แบ่งกินกันครับ พอได้แบ่งกันไปกิน มีแต่ใส่ใหญ่ครับพี่น้องอาจารย์อีทกำลังล่าง โอ้มีแต่ตัวงามเลยครับ นี่ครับกำลังล่าง
ผมหมู่แบบนี้ผมยังอยู่ส่วนกันมาเลยมาเร็ว
นี่ครับ
เรียนรถหน้ารถหลัง
แปดตัวเลย
จังไดก็ ฝาก
แปดตัวเลย
พี่น้องไว้นำเด้อครับ ผลงานของทีมงานเรา เช้านี้ครับเอากิโลบ่สั่งหรอกครับ เดี๋ยวคนสิแตกไปหลาย ครับเป็นไงครับประทับใจว่าใส่ปลาน้ำมวลขาดกี่ตัว
วันนี้ไม่ขาดครับ
ไม่ขาด
เตรียมเตรียมตัวมาดีครับ
นะครับ
ครับผม
อาจารย์ตีภพขาดกี่ตัวเว้ยอาจารย์ถลา
อาจารย์พลามไม่ไม่
ขาด ขาดกี่ตัว
เออขาดสองตัว
ขาดสองตัว
ขาดสองขาดสอง
โอ้โหครับ พี่เนงขาดกี่ตัว
ขาดประมาณสี่ตัวครับ
สี่ตัว ผู้กองก็ขาดประมาณ
ขาดเยอะแต่กลัวขาด
<laughs> โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับ ทีมงานนักล่าปลากด อำเภอเขื่องในครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับช่อง YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ